การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับชั้นพลังงานหลักนะคะ ตัวแรกที่เราจะนำมาจัดเรียงนะคะก็คือ Na โซเดียมค่ะ Na โซเดียมเนี่ยมีเลขอะตอมเท่ากับ สิบเอ็ด นะคะ ระดับชั้นพลังงานแรกใส่ได้ไม่เกิน สอง เราก็นำ สิบเอ็ด นะคะ มาลบ สอง ก็จะเหลือ เก้า ค่ะ ในระดับชั้นพลังงานที่ สอง นะคะ เราจะใส่ได้ไม่เกิน แปด เราก็นำ แปด นะคะ มาลบกับ เก้า ก็จะเหลือ หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง มีค่าไม่เกิน แปด ก็คือคำตอบสุดท้ายนะคะ ก็จะจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เป็น สอง แปด หนึ่ง ค่ะ วงนอกสุดนะคะ ตัวนอกสุดก็คือเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะ เวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนกับหมู่นะคะ ถ้าเวเลนซ์อิเล็กตรอนมีเลขเท่าไหร่เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนว่าตัวนั้นก็คือหมู่นั้นเลยนะคะ อิเล็กตรอนของข้อนี้เวเลนซ์อิเล็กตรอนของข้อนี้นะคะก็คือ หนึ่ง ก็แปลว่า Na โซเดียมเนี่ยอยู่หมู่หนึ่งนะคะ ส่วนคาบนะคะ เกิดขึ้นจากการ เรียงลำที่เราจะนำมาจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือ พี โอ ค่ะ โพโลเนียมนะคะ มีค่าเลขอะตอมเนี่ยเท่ากับ แปดสิบสี่ ค่ะ ชั้นระดับพลังงานแรกนะคะ ใส่ได้ไม่เกิน สอง ค่ะ แล้วก็นำ แปดสิบสี่ นะคะ มาลบกับ สอง เลยค่ะ ก็จะเหลือ แปดสิบสอง นะคะ ส่วนชั้นพลังงานที่สองเนี่ย ใส่ได้ไม่เกิน แปด ค่ะ เราก็นำ แปดสิบสอง เนี่ย ลบ แปด เลยนะคะ ก็จะเหลือทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ ค่ะ ส่วนชั้นพลังงานที่สามนะคะ ใส่ได้ไม่เกิน สิบแปด ค่ะ เราก็นำ เจ็ดสิบสี่ นะคะ มาลบ สิบแปด เลยค่ะ ก็จะเหลือทั้งหมด ห้าสิบหก ค่ะ ชั้นระดับพลังงานต่อไปนะคะ ใส่ได้ไม่เกิน สามสิบสอง ค่ะ แล้วก็นำ ห้าสิบหก นะคะ ลบ สามสิบสอง ก็จะเหลือทั้งหมด ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ น้อยกว่า สามสิบสอง แต่มากกว่า สิบแปด นะคะ แล้วก็นำ สิบแปด เนี่ย มาลบกับ ยี่สิบสี่ เลยค่ะ ก็จะเหลือทั้งหมด หก นะคะ ซึ่ง หก เนี่ย ก็คือคำตอบสุดท้ายนะคะ เพราะว่ามันมีค่าไม่เกิน แปด เพราะเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยต้องมีค่าน้อยกว่า แปด นะคะ นำตัวเลขที่เหลือแล้วก็ตัวเลขที่ใช้ลบเนี่ยมาจัดเรียงอิเล็กตรอนเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สอง แปด สิบแปด สามสอง สิบแปด หก ค่ะ มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะเท่ากับ หก ค่ะ ซึ่งเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนหมู่นะคะ ถ้าเวเลนซ์อิเล็กตรอนมีเลขเท่าไหร่เนี่ยก็แปลว่าตัวนั้นเนี่ยอยู่หมู่นั้นนะคะ ส่วนโพโลเนียมนะคะ อยู่คาบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โพโลเนียมอยู่คาบที่หกค่ะ คาบหกนะคะ เพราะว่าระดับชั้นพลังงานของมันเนี่ยมีทั้งหมด หก ตัวค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าโพโลเนียมเนี่ยอยู่หมู่หกคาบหกนะคะ ที่เราจะนำมาเขียนอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือ ซี เอ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ นี่นะคะ ชั้นระดับพลังงานแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่ได้ไม่เกิน สอง ค่ะ ก็นำมาลบสองนะคะ ก็จะเหลือ สิบแปด ค่ะ ชั้นระดับพลังงานที่สอง ใส่ได้ไม่เกิน แปด นะคะ ก็จะเหลือ สิบ ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เหลือ สิบ มันเท่ากับ สิบ พอดีเลยค่ะ แล้วซึ่งเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ย มันมีได้ไม่เกิน แปด นะคะ เราจึงต้องแบ่ง สิบ นะคะ สิบ มาลบกับ แปด นะคะ ก็จะเหลือ สอง ค่ะ ข้อนี้เนี่ย จึงมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ สอง นะคะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ สอง แปด แปด สอง นะคะ ซึ่งมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ย เท่ากับ สอง ค่ะ ก็กลายเป็นว่าอยู่หมู่สองนะคะ ส่วนข้อนี้เนี่ย มีคาบทั้งหมด สี่ ค่ะ เพราะว่ามีระดับพลังงานทั้งหมด สี่ เลยนะคะ ตัวต่อไปที่เราจะนำมาจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะก็คือ อาร์ บี รูบิเดียมค่ะ รูบิเดียมเนี่ยมีเลขอะตอมนะคะทั้งหมด สามสิบเจ็ด ค่ะ เราจะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยมีอิเล็กตรอนใส่ได้ไม่เกินสองค่ะ ก็จะเหลือ สามสิบห้า นะคะ ส่วนระดับที่สองเนี่ยมีอิเล็กตรอนได้ไม่เกินแปดค่ะ ก็จะเหลือทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ส่วนในระดับชั้นพลังงานที่สามนะคะ มีอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน สิบแปด ค่ะ ก็จะเหลือทั้งหมด เก้า นะคะ ข้อนี้นะคะ ลงท้ายด้วย เก้า ถ้าลงท้ายด้วย เก้า เนี่ย มันเกินเวเลนซ์อิเล็กตรอนที่เท่ากับ แปด นะคะ เราจึงต้องนำมาลบกับ แปด ค่ะ ก็จะเหลือเท่ากับ หนึ่ง นะคะ ข้อนี้มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ นำจำนวนที่เหลือแล้วก็จำนวนที่ลบมาจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เลยค่ะ สอง แปด สิบแปด แปด หนึ่ง ข้อนี้มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ หนึ่ง ซึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือหมู่นะคะ ส่วนคาบในข้อนี้เนี่ยก็คือระดับชั้นพลังงานมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็แปลว่าคาบมีทั้งหมด ห้า ค่ะ P ฟอสฟอรัสนะคะ มีเลขอะตอมเท่ากับ สิบห้า ค่ะ ในระดับชั้นแรกนะคะ ก็คือใส่อิเล็กตรอนได้ไม่เกิน สอง ก็จะเหลือ สิบสาม ส่วนในระดับชั้นพลังงานที่สองเนี่ย ใส่ได้ไม่เกิน แปด ก็จะเหลือเท่ากับ ห้า ข้อนี้จึงมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ ห้า ค่ะ นำตัวเลขที่ลบกับตัวเลขที่เหลือมาจัดเรียงอิเล็กตรอนได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็น สอง แปด ห้า เวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ ห้า อยู่หมู่ ห้า นะคะ ส่วนคาบของข้อนี้เนี่ย หนึ่ง สอง สาม ตัวต่อไปที่เราจะนำมาจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือ Xe ซีเซียมค่ะ Xe ซีเซียมเนี่ยมีเลขอะตอมเท่ากับ ห้าสิบสี่ นะคะ ในขั้นตอนแรกชั้นแรกในระดับนะคะ บรรจุได้ไม่เกิน สอง ค่ะ ก็นำ ห้าสิบสี่ มาลบกับ สอง ก็จะเหลือ ห้าสิบสอง ค่ะ ในชั้นที่สอง บรรจุอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน แปด ก็นำ ห้าสิบสอง มาลบกับ แปด ก็จะเหลือ สี่สิบสี่ ค่ะ ในชั้นที่สามนะคะ บรรจุอิเล็กตรอนได้ไม่เกิน สิบแปด ก็นำ สี่สิบสี่ มาลบกับ สิบแปด ก็จะเหลือ ยี่สิบหก ค่ะ ส่วนในชั้นที่สี่นะคะ บรรจุอิเล็กตรอนได้ สามสิบสอง แต่ว่า ยี่สิบหก เนี่ยมันมีจำนวนอิเล็กตรอนที่น้อยกว่า สามสิบสอง แต่มากกว่า สิบแปด เราจึงนำ ยี่สิบหก เนี่ยมาลบกับ สิบแปด นะคะ ก็จะเหลือ แปด ค่ะ ซึ่ง แปด เนี่ย คือจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะ เวเลนซ์อิเล็กตรอนมีค่าเท่ากับ แปด ก็แปลว่า แปด เนี่ยอยู่หมู่ แปด ค่ะ ส่วนคาบนะคะ ดูตามระดับชั้นพลังงานค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่คาบที่ ห้า ค่ะ